มีเรื่องร้อนแรงที่ต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดเลยครับ เมื่อสมเด็จฮุนเซนได้ออกมาข่มขู่ว่าจะเปิดโปงนักการเมืองไทยชื่อดัง ที่ลักลอบเข้าไปมีผลประโยชน์มหาศาลในธุรกิจคาสิโนที่ประเทศกัมพูชา และยังมีการซุกเงินไว้ในบัญชีเงินฝากจำนวนมากที่นั่นอีกด้วยครับ
อะไรคือสาเหตุที่ทำให้ความสัมพันธ์แตกร้าวลงถึงขนาดนี้คะ
จุดที่ทำให้ความสัมพันธ์แตกร้าวอย่างสิ้นเชิง คือการที่ฮุนเซนได้นำคลิปการพูดคุยเจรจาลับระหว่างตนเองกับคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีของไทยออกมาเปิดเผยครับ ซึ่งเนื้อหาในคลิปได้สร้างความไม่พอใจให้กับคนไทยจำนวนมาก จนท่านนายกต้องเดินสายขอโทษ แต่เรื่องก็ไม่จบแค่นั้นครับ มันได้ปลุกกระแสการชุมนุมขับไล่ท่านให้ลาออกจากตำแหน่งด้วย และท่ามกลางความวุ่นวายนี้เอง ฮุนเซนก็ได้หยิบเรื่องเก่าที่เคยขู่ไว้ว่าจะแฉนักการเมืองไทยที่ไปทำธุรกิจมืดที่นั่น กลับมาพูดอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันมีรายละเอียดที่น่าสนใจกว่าเดิมครับ
มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเหรอคะ
มีข้อมูลล่าสุดจากแหล่งข่าวซึ่งเป็นคนไทยในเขมรและเป็นอดีตนักการเมืองเก่า ให้ข้อมูลที่ชัดเจนมาว่านักการเมืองที่ฮุนเซนพุ่งเป้าจะแฉนั้น ไม่ได้สังกัดพรรคเพื่อไทย และปัจจุบันก็ไม่มีตำแหน่งใด ๆ ในรัฐบาลแล้วครับ และที่สำคัญที่สุดคือแหล่งข่าวระบุว่า นักการเมืองคนนี้มีชื่อขึ้นต้นด้วยชอช้างครับ
แสดงว่าเป้าหมายไม่ใช่คนในรัฐบาลเพื่อไทยอย่างที่หลายคนคิดเหรอคะ
ถูกต้องครับ เป้าหมายหลักไม่ใช่คนในพรรคเพื่อไทย แต่แหล่งข่าวยังระบุเพิ่มเติมด้วยว่า ไม่ใช่แค่ชอช้างเพียงคนเดียวที่เข้าไปมีหุ้นส่วนในธุรกิจมืดและบ่อนคาสิโน แต่ยังมีนักการเมืองอีกหลายคนที่มีตำแหน่งอยู่ในรัฐบาลปัจจุบันนี้ด้วย ที่ทำธุรกิจประเภทนี้อยู่เช่นกัน ซึ่งนี่อาจเป็นเหตุผลว่าทำไม รัฐบาลถึงต้องการให้มีบ่อนคาสิโนถูกกฎหมายในไทยเกิดขึ้นโดยเร็วครับ ล่าสุดนักการเมืองชื่อย่อชอช้างที่ถูกพาดพิง ก็ได้ออกมาปฏิเสธอย่างชัดเจนแล้วครับ ว่าตนเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใด ๆ กับธุรกิจในเขมร และท้าให้เปิดโปงตรวจสอบได้เลยครับ เขาเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นการสร้างกระแสข่าวจากพรรคฝ่ายตรงข้ามเพื่อทำลายชื่อเสียง และท้าให้ฮุนเซนเปิดเผยชื่อจริงไปเลยครับ อย่ามัวแต่พูดจาลับๆล่อๆครับ
แล้วภาพรวมของธุรกิจที่คนไทยเข้าไปมีความเกี่ยวข้องในกัมพูชาเป็นยังไงบ้างคะ
ต้องบอกว่าระบบธุรกิจของตระกูลฮุนทั้งหมดกำลังมีปัญหาครับ เพราะทั้งสหรัฐอเมริกาและสหภาพยุโรปเริ่มไม่พอใจและกำลังสืบสวนสอบสวนอยู่ การร่วมทุนกับธุรกิจของตระกูลฮุนมักจะออกไปในทางสีเทาๆ เพราะเป็นแหล่งของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ จีนเทา และเป็นแหล่งฟอกเงินข้ามชาติกับการพนัน มีข่าวว่านักการเมืองไทยและนักลงทุนไทยที่ไปซุกเงินที่นั่น มีลักษณะของการฟอกเงิน ซึ่งมีหลักฐานอยู่พอสมควร และมีการเอี่ยวไปถึงญาติมิตรสนิทของฮุนเซนด้วยครับ อย่างไรก็ตามฮุนเซนจะเปิดเผยเรื่องเหล่านี้ได้ก็ต่อเมื่อ ทางไทยมีมาตรการที่รุนแรงต่อเขาเท่านั้นครับ หากไม่มีมาตรการรุนแรงและทุกอย่างเป็นไปตามที่กัมพูชาต้องการ เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็คงจะถูกปกปิดไว้เหมือนเดิม เราคงต้องรอดูกันต่อไปว่าฮุนเซนจะกล้าเปิดโปงข้อมูลทั้งหมดออกมาหรือไม่ หากคุณผู้ชมชื่นชอบการวิเคราะห์ข่าวที่เจาะลึกแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ